สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนประจำวันที่ 18 กันยายน 2565 นะครับ ข้อมูลล่าสุดในวันนี้ ทางกรมควบคุมโรคได้มีการแนะนำหรือว่าแจ้งให้กับผู้ปกครองทั่วประเทศนะครับ ให้หมั่นสังเกตอาการของบุตรหลาน โดยเฉพาะเด็กอายุไม่เกิน 5 ขวบในตอนนี้ ล่าสุดในวันนี้นะครับ ทางด้านนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ได้มีการกล่าวว่าในช่วงของฤดูฝนและก็ฤดูหนาว ประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ก็มีโอกาสพบโรคติดต่อได้หลายโรค และหนึ่งในนั้นก็คือโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส rsv นะครับ จากข้อมูลการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดใหญ่และโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2565 พบว่าในกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี จำนวนอยู่ที่ 1,445 ราย มีผลตรวจพบเชื้อ rsv จำนวนอยู่ที่ 131 ราย คิดเป็นร้อยละ 9 นะครับ โดยที่การตรวจพบเชื้อพบมากที่สุดในเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ร้อยละ 58 โดยพบจำนวนผู้ป่วยสูงขึ้นในช่วงของฤดูฝนและฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับฤดูการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ ส่วนสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัส rsv ในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ พบผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยเป็น rsv แล้วจำนวนอยู่ที่ 2,341 ราย และโรคนี้ติดต่อได้จากการสูดละอองฝอยที่มีการปนเปื้อนเชื้อผ่านการไอ จาม หรือว่าการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ ซึ่งไวรัสก็จะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางตา จมูก ปาก ผู้ที่รับเชื้อก็แสดงอาการได้เร็วที่สุดหลังจากการติดเชื้ออยู่ที่ 2 วันนะครับ ช้าสุดประมาณ 8 วัน และก็ส่วนใหญ่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-6 วัน และผู้ป่วยสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อได้นานถึง 3-8 วัน หลังจากเริ่มมีอาการ สำหรับการติดเชื้อในกลุ่มของเด็กเล็ก โรคมีอาการที่จะลุกลามไปยังระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง เช่น หลอดลม เนื้อปอด ทำให้เกิดอาการหลอดลมใหญ่อักเสบ หลอดลมฝอยอักเสบ รวมถึงปอดอักเสบตามมาได้นะครับ และในระยะแรกผู้ป่วยก็จะมีอาการเพียงเล็กน้อยคล้ายกับโรคไข้หวัดนะครับ ก็อย่างเช่น มีไข้ มีไอ มีน้ำมูกนะครับ เจ็บคอ และถ้าหากว่ามีอาการรุนแรงก็จะมีอาการหายใจเร็วขึ้นนะครับ หอบเหนื่อย เนื่องจากปอดอักเสบ เสียงหายใจก็มีเสียงหวีด เสียงครืดคราดในลำคอ รับประทานอาหารได้น้อยลง มีอาการซึมลง แล้วก็อาจเสียชีวิตได้ และในปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษาโรคติดเชื้อไวรัส rsv โดยตรงนะครับ การรักษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาตามอาการ และโรคนี้สามารถพบได้ในผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุนะครับ แต่ว่ากลุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดอาการรุนแรงได้ก็คือเด็กเล็ก เด็กที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง เด็กที่มีการคลอดก่อนกำหนด ผู้สูงอายุอายุ 65 ปีขึ้นไป รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังก็อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคปอด โรคหัวใจ หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันร่างกายผิดปกติเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ทางด้านนายแพทย์โอภาสก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าก็ขอแนะนำให้ผู้ปกครองรวมถึงสถานศึกษาหมั่นที่จะสังเกตอาการของบุตรหลาน เด็กนักเรียนโดยเฉพาะเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปีอย่างใกล้ชิด และสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยการล้างมือบ่อยๆ ล้างอย่างถูกวิธีด้วยสบู่และก็น้ำสะอาด โดยเฉพาะก่อนมื้ออาหารและก็หลังเข้าห้องน้ำ หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบริเวณหน้า ตา จมูก แล้วก็ปากนะครับ ไม่ใช้ภาชนะอาหารและก็ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น รักษาสุขอนามัยส่วนตัว หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อก็อย่างเช่น ผู้ที่เป็นไข้หวัด หรือว่าผู้ที่มีอาการปอดอักเสบ ไม่ควรที่จะพาเด็กไปในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น ส่วนผู้ที่ป่วยควรที่จะงดออกจากบ้าน ก็เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อไปยังผู้อื่น สวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัย ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งนะครับ เวลาไอจาม ทำความสะอาดบ้าน รวมทั้งของเล่นเด็กเป็นประจำนะครับ รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ หากว่าพบเด็กที่มีอาการป่วยนะครับ ควรที่จะแยกออกจากเด็กปกติ ก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ แล้วก็พาไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และก็รักษาต่อไปนะครับ ซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ที่ทางสายด่วนของกรมควบคุมโรคเบอร์โทร 1422 นะครับ ก็เป็นที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงทาง Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่จะแจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังตัวกันไว้ และเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 เพิ่มเติมได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ